ครับนี่เป็นกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้ เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับของตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท ที่ผลผลิตของ ศูนย์เรียนรู้เรานะครับเป็นผักกางมุ้งผักปลอดภัยปลอดสารพิษ ซึ่งตลาดโดยทั่วไปที่ จำหน่ายอยู่ ก็มีทั้งในพื้นที่ ส่วนราชการต่างๆในอำเภอหนองมะโมง แล้วก็มีตลาดเกษตรกรของจังหวัดชัยนาทเราซึ่งจะเปิดทำการ ทุกเช้าวันศุกร์ นะครับ ศูนย์เรียนรู้ของเราแห่งนี้ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดมาโดยต่อเนื่องครับ เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินเรา
เดี๋ยวถามพี่นิดนึงนะคะ ผลผลิตของเราเนี่ยในพื้นที่หมู่บ้านเราเองเนี่ยมีความต้องการอย่างไรบ้างคะ
ต้องการของเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
ก็ต้องการตลอดเลยครับ เพราะว่าเราผลิตออกให้ไม่ทันเลยนะตอนนี้
อ๋อ ค่ะแล้วไม่ทราบมันมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะในที่ว่าผลผลิตเราออกให้ไม่ทันเนี่ยมันมีปัญหายังไงมีทางแก้ไขยังไงไหมคะ
ก็อยากจะแก้ไขอยู่ครับเนี่ยมันดูแล้ว ต้องเพิ่มไอ้ กิจภาพตัวเองให้ทำ
อืม
กิจกรรมยิ่งขึ้นไปครับเนี่ยมันดูแล้วโอ้โห เราทำผลิตส่งเขาไม่ทันที่เขาก็ว่าเรามั่งอะไรมั่ง
ด้วยสาเหตุหลักๆของมันก็คือเรื่องอะไร
เรื่องความร้อนครับ
ความร้อนของตัวภายในมุ้งตัวสภาพอากาศที่มันแห้งแล้ง
ครับผม ครับผม
ครับแล้วเราจะแก้ได้ยังไงครับ
อีตอนนี้ก็ยังว่าผมว่าจะ ยัง จะลง หัวน้ำหมอกอยู่นะ
หัวน้ำหมอก
ครับผม
สปริงเกอร์แบบพ่นหมอก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยระบายอากาศในโรงเรือน
ครับผมครับ คงจะช่วยได้หลาย
อ๋อครับผม
ถ้าเราแก้ปัญหาในจุดที่ทางเกษตรกร มีพบปัญหามานะคะก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็จะทำให้ มีโอกาสได้สร้างรายได้ ได้ยั่งยืนนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ส่งผลผลิตออกมาจำหน่ายทั้งในพื้นที่ก็ดีนะคะไปขายร่วมกับจังหวัดที่ไปขายกับของตลาดเกษตรกร
ครับ
ในเขตจังหวัดเรานะคะ
ครับ
แล้วยิ่งต่อไปถ้าเกิดว่าเราแก้ปัญหาในจุดตรงนี้ได้การขยาย มุ้งไปอีกนะคะ ก็จะ ได้ขยายได้มากขึ้นนะคะก็จะทำให้เกษตรกรของเรามีรายได้ที่ยั่งยืนขึ้นนะคะก็และอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น แปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินในเขตบริเวณนี้หรือว่าบริเวณใกล้เคียงค่ะ ก็ขออวยพรให้ท่านประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็สามารถทำ สิ่งที่หวังนี้ให้สำเร็จได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ขอให้
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปนะคะด้วยจากเกษตรกรตรงนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ครับ โอเค